วิธีใช้งานปรินเตอร์ขนดีบน Android เสียบปลั๊ก เปิดเครื่อง ใส่กระดาษ ในครั้งแรกจะต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อน โดยเข้าเมนูตั้งค่าบลูทูธ เปิดบลูทูธ แล้วกดปุ่มบลูทูธค้างไว้ 3 วินาที กดปุ่มสแกน จะพบอุปกรณ์ต่างๆ แสดงขึ้นมา ให้รอจนกว่ารหัสอุปกรณ์เปลี่ยนเป็นขนดีปรินเตอร์ เลือกขนดีปรินเตอร์ที่มีไอคอนรูปปรินเตอร์ด้านหน้า ป้อนค่า PIN เป็นเลข 0 4 ตัว จากนั้นกดตกลง ขนดีปรินเตอร์จะขยับขึ้นมาอยู่ที่อุปกรณ์ที่จับคู่ หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วเข้าแอปขนดี ติ๊กเลือกรายการที่สร้างไว้กดปุ่มปริ้นใบปะหน้า เลือกขนาดกระดาษขนดี ในตอนแรกจะขึ้นว่ากำลังโหลดข้อมูลบลูทูธปรินเตอร์ รอสถานะเปลี่ยนเป็นพร้อมใช้งาน กดลูกศรลง เลือกขนดีปรินเตอร์ กดตกลง ติดใบปะหน้าบนกล่องแล้วรอขนส่งเข้ารับที่บ้านได้เลย khonde.com รวมขนส่ง รับพัสดุถึงบ้านทั่วไทย ฟรีไม่มีขั้นต่ำ